สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยทาง Thai Voice Media นะครับวันนี้เราจะมาร่วมกันไว้อาลัยและร่วมกันบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลรวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในรอบ 80 ปีที่ประเทศเนปาลนะครับจากกรณีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดวัดได้ 7.9 ริกเตอร์เมื่อวันที่ 25 เมษายนในช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับความเสียหายนั้นเกิดขึ้นมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของประชาชนซึ่งก็มีจำนวนตอนนี้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้ว มากกว่า 2,000 คนแล้วนะครับบาดเจ็บอีกหลายพันคนตัวเลขของผู้เสียหายทั้งในแง่ของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนั้นนับจากนี้ก็คงจะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หน่วยงานต่างๆที่ทยอยกันเข้าไปให้ความช่วยเหลือก็ได้ระดมกำลังกันอย่างเต็มที่แล้วในขณะนี้นะครับทั้งในส่วนของ ประเทศในเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็ประเทศต่างๆที่พยายามที่จะ ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเข้าไป ประเทศแรกที่ดูเหมือนว่าจะได้ส่งทหารเข้าไปเพื่อช่วยเหลือก็คือประเทศจีนนะครับได้ส่งทหารเข้าไป นับร้อยนายเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่คาดว่ายังคงมีชีวิตอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังต่างๆรวมทั้งดูแล การจัดการทั้งในการให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยต่างๆซึ่งล้วนแล้วเป็นความพยายามเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือณเวลานี้นะครับ ส่วนของประเทศไทยนะครับตอนนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็ได้มีการสั่งการให้เตรียมการช่วยเหลือแล้วนะครับโดยเฉพาะในภาคราชการนั้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับทางรัฐบาลก็จะมีการจัดสัปดาห์หรือว่ารณรงค์ ให้มีการช่วยเหลือหรือบริจาคสิ่งของต่างๆเงินทองให้กับชาวเนปาลนะครับโดยรัฐบาลนั้นก็จะจัดกิจกรรม รวมน้ำใจคนไทยช่วยเหลือชาวเนปาลขึ้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับโดยออกอากาศทางช่อง 5 แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนบริจาคสิ่งของจำเป็นเงินทองนะครับได้ในทุกช่องทางที่จะสามารถทำได้ โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดต่างๆนั้นก็สามารถที่จะบริจาคเงินหรือบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ทางสำนักสงฆ์ไทยนะครับทางสมเด็จ มหารัชมังคลาจารย์ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ แทน สมเด็จสังฆราชนะครับก็ได้มีการ ช่วยเหลือ เป็นเงินนะครับไปแล้ว1 ล้านบาทรวมทั้งมูลนิธิหลวงพ่อวัดปากน้ำก็มีการช่วยเหลือเป็นเงิน1 ล้านบาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของคณะสงฆ์ไทยนั้นทางสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศก็ได้ประสานงานให้ความช่วยเหลือกับพระสงฆ์ที่เสียชีวิต ไม่ได้เสียชีวิตนะครับพระสงฆ์ที่อาจจะเสียชีวิตหรือประชาชนชาวพุทธที่ประสบอุทกภัยประสบภัยนะฮะประสบ เรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับในประเทศเนปาลแล้วโดยมีการจัดตั้งศูนย์การช่วยเหลือขึ้นที่วัดไทยลุมพินีประเทศเนปาลนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่สำนักงานส่งเสริมคุณธรรมศาลาเฉลิมพระเกียรติบริเวณภูเขาทองนะครับวัด สะเกตนะครับ ที่กทมนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะดู สถานที่ที่จะบริจาคได้ตามตัวเลขที่วิ่งอยู่หน้าจอของเราด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็บัญชีที่จะบริจาคได้ที่สำนักงานส่งเสริมคุณธรรม ที่วัดสะเกตนั้นก็คือ เป็นบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลนะครับเลขบัญชี 179 204 6847 นะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาวงเวียนโอเดียนนะครับซึ่งก็ตัวเลขจะอยู่ที่ตัวเลขรายละเอียดจะอยู่ข้างล่าง ตัววิ่งที่อยู่หน้าจอของเรานี้นะครับและหรือสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีการแจ้งเข้ามาแล้วก็ผมพยายามที่จะรวบรวมนะครับแล้วก็ช่องทางในการที่จะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถที่จะบริจาคได้ก็ที่ทางมูลนิธิพันดารานะครับ มูลนิธิพันดารานั้นก็จะสามารถบริจาคได้นะครับที่บัญชีออมทรัพย์มูลนิธิพันดารานะครับธนาคารกสิกรไทยสาขารัตนาธิเบศร เลขบัญชีนะครับ 3902669989 นะครับและก็ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาสยามสแควร์เลขที่ 0384316678 นะครับรวมทั้งธนาคารกรุงเทพสาขารัตนาธิเบศรเลขที่ 9240055,120 นะครับหรือสามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามได้ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นภาพที่เกิดความเสียหายขึ้นนะครับเราจะเห็นในมุมต่างๆบางภาพอาจจะดูแล้วอาจจะ รับไม่ได้หรือเป็นภาพที่อาจจะทำให้ท่านผู้ชมอาจจะสะเทือนใจแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับบางภาพก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวกับหลังที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นความ งดงามที่เคยมี กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างไรนะครับหลาย ชีวิตทีเดียวที่ต้องมาสังเวยกับ ภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุด ครั้งนี้ของประเทศเนปาลนะครับในส่วนของผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ยในส่วนของ อย่างที่บอกแล้วนะครับตัวเลขก็เพิ่มขึ้นตอนนี้ 2,000 กว่าศพแล้วเหมือนว่าบางสำนักข่าวก็บอกว่าประมาณ 4,000 กว่าศพแล้วแต่ว่าตัวเลขนี้ก็จะคงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆส่วนคนไทยเองนั้นก็พยายามที่จะประสานงานกันอยู่นะครับว่ามีหรือไม่ที่บอกว่ามีนักศึกษาแพทย์6คนที่อาจจะสูญหายไปนะครับตอนนี้ล่าสุดก็บอกว่า ได้รับรายงานว่าอยู่ในสถานที่ปลอดภัยแล้วอยู่ระหว่างการช่วยเหลือที่จะให้เดินทางกลับมาส่วนที่ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคนไทยลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับคุณมาริสาอิฟจิรพงศ์นะครับเป็นแพทย์ประจำ ของ ฝ่ายบริษัทปีนเขานะครับซึ่งเสียชีวิตขณะที่ขึ้นไปช่วยเหลือที่เป็นเบสแคมป์ของภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ โดยคุณมาริสาอิฟจิรวงศ์คนนี้ก็เป็นคนที่ทำงานให้กับบริษัทเมดิสัน Mountaineering นะครับซึ่งก็ดูแลผู้ที่จะเดินทาง ขึ้นไปเป็นแพทย์ประจำของคณะปีนเขานะครับเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับส่วนผู้เสียชีวิตของคนไทยจะมีหรือไม่ยังไงก็คงต้องติดตามดูแต่ว่าในส่วนของ คณะสงฆ์เองก็ได้มีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลแล้วด้วยเช่นกันนะครับที่จะให้ดูแลผู้ที่ประสบภัยหรือว่าคนไทยที่อาจจะได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศเนปาลนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเนปาลนั้นเป็นศูนย์กลาง ของพุทธศาสนานะครับเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาที่ เป็น สถานที่สำคัญแล้วก็เป็นประเทศแห่งจิตวิญญาณของชาวพุทธด้วยเหมือนกันเพราะงั้นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในเชิงของอารยธรรมในเชิงของโบราณสถานโบราณวัตถุนั้นก็เป็น จำนวนมากมายจริงๆนะครับนี่ประชาชนส่วนหนึ่งที่ วันที่ 25 คือวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวหลายคนก็ต้องกลายเป็นคนไม่มีที่พักไม่มีที่อยู่อาศัยต้องมานอนกันบนท้องถนนนะครับความช่วยเหลือเร่งด่วนนอกเหนือจากเรื่องของการบริจาคเงินซึ่งอาจจะทำได้ง่ายแล้วนะครับก็มีความต้องการจำเป็นเร่งด่วนหลายเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องของน้ำดื่มนะครับเต็นท์ที่พักอาศัยนะครับแคมป์สำหรับที่ตั้งเครื่องปั่นไฟ ถุงนอนอุปกรณ์นอนกลางแจ้งทั้งหลายนะครับหรืออาหารแห้งทั้งหลาย ที่อาจจะสามารถส่งไปได้ง่ายนะครับก็สามารถที่จะ ส่งไปได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะสามารถที่จะ แต่ว่าสิ่งที่จะสามารถทำให้การส่งไปได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยอดเขาเอเวอเรสต์ในวินาทีที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับก็มี หิมะทั้งหลายก็ทลายตกลงมาข้างล่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นภาพของ นักปีนเขาเอเวอเรสต์ทั้งหลายที่ไปตั้งเต็นท์กันอยู่นะครับแล้วพอทลายหิมะแล้วก็น้ำแข็งทลายลงมานั้นทำให้ นักท่องเที่ยวหรือนักปีนเขาทั้งหลายที่อยู่ข้างล่างลงมานั้นก็จะได้รับความเสียหายซึ่งตัวเลขของผู้ที่นักปีนเขาทั้งหลายที่เสียชีวิตอย่างที่เราทราบกันก็คือมีผู้บริหารของบริษัท Google คนหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายคนที่กำลังค้นหากันอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือลูกครึ่งไทยอเมริกันคุณมาริสาอิสจาริวงศ์ด้วยเหมือนกันนะครับแต่หลายๆจุดอันนี้ก็เป็นหอคอยอันหนึ่งที่ถล่มลงมาและลงมานะครับซึ่งก็มีอายุยาวนานเหมือนกันสภาพซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของเนปาล ในภาพนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังทั้งหลายที่เราเห็นกันอยู่อันนี้คือภาพ เมื่อก่อนก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวและเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับความเสียหายในเชิงศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าโบราณสถานโบราณวัตถุ จะเรียกว่ามากมายทีเดียวนะครับเป็นความเสียหายครั้งใหญ่หลวงมากสำหรับประเทศเนปาลจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดครั้งนี้ขึ้นนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะบริจาคได้นะครับ ตามบัญชีหรือตามตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเราพยายามที่จะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็พยายามจะหาแหล่งหรือช่องทางในการที่จะบริจาค มาให้ท่านผู้ชมได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ Thai Voice Media ก็ไม่สามารถที่จะ ระดมสภาพกำลังในการที่จะเป็นตัวกลางในการรับความช่วยเหลือจากท่านโดยตรง แต่เราก็จะบอกช่องทางให้ท่านได้ทราบว่าจะช่วยเหลือผ่านช่องทางอะไรกันบ้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงในรอบ 80 ปีที่เนปาลที่เกิดขึ้นเมื่อ 25 เมษายนที่ผ่านมานั้น ซึ่งวัดได้ 7.9 ริกเตอร์ ความรุนแรงมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ไปดูจาก YouTube ที่มีการไปดูจาก กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ถ่ายไว้ในมือถือนะครับ จากนั้นก็มีการลงไปใน YouTube เพื่อที่จะเผยแพร่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook รวมทั้ง Google ทั้งหลายนะครับ จากเนื้อหาของรายการในวันนี้ก็นำมาจากแหล่งต่างๆ เหล่านี้ไปดูภาพความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวที่เนปาลครั้งล่าสุดเมื่อ 25 เมษายนที่ผ่านมากันครับ
Oh my God. बिस्तारो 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 बिस्तारो। तेरी बाबा। होइन यो त विशाल होइन, यो त के के भयो यो त के के भयो।
यहाँ इक्विपमेन्ट नलाइ केही नहुने भयो होइन, यो केही उपाय नै छैन। इक्विपमेन्ट नलाइकन हामीले देखेको बडी पनि।
ถือว่าเป็นความรุนแรงอย่างยิ่งนะครับกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เนปาลในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาความช่วยเหลือนั้นก็คงจะทยอยกันไปเรื่อยๆนะครับประเทศไทยรวมทั้งประเทศต่างๆทั่วโลกก็คงเร่งระดมความช่วยเหลือเพราะช่วงเริ่มต้นนี้ก็คงอาจจะอยู่ในภาวะของการเตรียมการในการที่จะหาช่องทางหารูปแบบในการที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวเนปาลอย่างที่เราทราบนะครับเรื่องของสถาปัตยกรรมเรื่องของการเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในเนปาลนั้นมีมูลค่ามหาศาลเนปาลเป็น มรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติที่ถูกกำหนดไว้ในยูเนสโกด้วยนะครับแล้วก็เป็น ประเทศแห่งจิตวิญญาณของชาวพุทธเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจึงเป็นการทำลาย ทำให้สถาปัตยกรรมต่างๆที่มีค่าก็สูญหายไปด้วยพร้อมกับชีวิตของ พลเมืองของเนปาลนะครับเราไปดูนะครับว่าสถาปัตยกรรมที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวและมีค่าสำหรับเนปาลที่ทำให้เนปาลนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปในแต่ละปีเป็นจำนวนมากนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็สิ่งเหล่านี้อาจจะเหลือแก่ภาพนะครับเพราะนับจากนี้ไปก็คงอาจจะไม่เห็นเราไม่มีโอกาสได้เห็นภาพที่งดงามในแง่ของคุณค่าทางโบราณสถานโบราณวัตถุรวมทั้งสถาปัตยกรรมต่างๆอีกต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นภาพที่ ถูกถ่ายไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นะครับซึ่งก็มี หลายๆภาพที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับและก็เป็นภาพที่ เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามอย่างมากนะครับ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเนปาลนะครับนักท่องเที่ยวก็จะไปกัน ประจำแล้วก็จะเป็นจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องมาที่นี่เพื่อจะได้ เห็นนี่ก็เป็น สถาปัตยกรรมไม้แกะสลักนะครับซึ่ง ผมนำมาจาก Facebook ของอาจารย์พลาดิสัยซึ่งก็เป็นนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีคนหนึ่งของไทยและก็มีความ ศึกษาสนใจเนปาลในเชิงของโบราณสถานโบราณวัตถุและในเรื่องของศาสนาคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้ก็คงอาจจะไม่มีให้เห็นอีกแล้วในเนปาลนับจากนี้ไปนะครับการจะฟื้นฟูเอาโบราณสถานสถาปัตยกรรมล้ำค่าที่มีความงดงามมีความประณีตแบบนี้ กลับมาให้มีชีวิตชีวาใหม่อีกครั้งนั้นคงเป็นเรื่องที่ยากเต็มทีนะครับซากปรักหักพังทั้งหลายเราก็เห็นกันอยู่โดยทั่วไปนะครับ ครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ บริจาคได้นะครับตาม บัญชีที่ได้เป็นตัววิ่งอยู่หน้าจอในเวลานี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้การช่วยเหลือชาวเนปาลที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้นะครับ มีช่องทางการช่วยเหลืออื่นๆเดี๋ยวเราจะหามาให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือ ความเดือดร้อนของชาวเนปาลในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงนอกเหนือจากเรื่องของชีวิตของผู้คนที่สูญเสียไปแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของสถาปัตยกรรมความงดงามทั้งหลายที่เป็นฝีมือ ชั้นครูหรือว่าชั้นประณีตในระดับโลกแบบนี้เนี่ย จะ หมดไปแล้วด้วยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่จะน่ากังวลก็คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้ไปจะฟื้นฟูประเทศเนปาลอย่างไรนะครับปัญหาเรื่องของเด็กที่อาจจะพ่อแม่อาจจะเสียชีวิตในเหตุการณ์หรืออาจจะ ไม่มีที่อยู่อาศัยต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วเป็นเรื่องที่ ทำให้เนปาลนั้นจะต้องมีการฟื้นฟู อย่างรุนแรงและก็อย่างจริงจังอย่างยิ่งนับจากนี้ไปนะครับที่จะให้เนปาลนั้นกลับมาเป็นเมืองที่ เป็นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในอนาคตอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันในการที่จะให้การ ฟื้นฟูแล้วก็ทำให้เนปาลกลับมาเป็นประเทศที่มีมรดกทางวัฒนธรรมและคุณค่าทางจิตใจของชาวพุทธต่อไปอย่างไรเป็นเรื่องใหญ่ของชาวเนปาลและชาวโลกที่จะต้องเข้ามาดูแลในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเห็นว่ามีหลายๆมุมนะครับแล้วก็ ล้วนแล้วเป็น ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งในแง่ของชีวิตของผู้คนและ สถาปัตยกรรมโบราณสถานที่งดงามทรงคุณค่าทั้งหลายที่ ต้องมา พังทลายลงไปด้วย ภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ว่านี้นะครับ หลายชีวิตต้องสูญเสียไปเป็นเรื่องที่ น่า เห็นใจนะครับแล้วก็ เราก็ หาทางช่วยเหลือได้เท่าที่จะสามารถทำได้นะครับที่จะให้ ชาวเนปาลนั้นได้รับการช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นก่อนอย่างไรนะครับ นี่คือภาพก่อนนะครับหอคอยที่มีชื่อและเป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งของเนปาลแล้วก็เมื่อมีแผ่นดินไหวแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามีแต่ความเสียหายมีความสูญเสียอยู่ทั่วไปนะครับในแต่ละจุดของเมืองเนปาลนะครับ ของประเทศเนปาลนะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็น จุดเกิดเหตุหรือว่าเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่ เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ เอาละครับนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Thai Voice Media เสียงไทยที่จะสะท้อนความเดือดร้อนของชาวเนปาลที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะครับที่จะให้ พลเมืองของชาวโลกหรือว่าผู้ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้มีจิตใจศรัทธาทั้งหลายได้ ช่วยเหลือให้การกลับมาเป็นเมืองที่เป็นประเทศที่มีความงดงามได้เหมือนเดิมได้อย่างไรนะครับเป็นเรื่องที่ ชาวโลกหรือว่า พลเมืองทั่วโลกก็คงอาจจะต้องช่วยกันบริจาคนะครับ คงจะได้มีโอกาสคุยแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้เพื่อหาทางช่วยเหลือชาวเนปาลต่อไปนะครับแล้วก็คงจะทำให้ความช่วยเหลือทั้งในแง่ของคนไทยเองที่จะช่วยชาวเนปาลรวมทั้ง กระแสความช่วยเหลือจากชาวโลกคงจะ ทำให้เนปาลนั้นกลับคืนมาสู่การใช้ชีวิตปกติของพลเมืองได้ต่อไปนะครับผมจะพยายามหาแหล่ง หนทางในการที่จะบริจาคให้กับท่านผู้ชมมาเรื่อยๆในทุกๆรายการของ Thai Voice นะครับโดยจะมีตัววิ่งข้างล่างนี้และก็จะเพิ่ม แหล่ง มากขึ้นเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้บริจาคไปได้เรื่อยๆนะครับในตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะถึงนี้และภายใน ต่อไปนะครับที่จะสามารถช่วยเท่าที่จะช่วยได้และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของชาวเนปาลนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยประจำวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ